ป้า ป้าเก็บซองของป้าไปเถอะนะ แต่อย่างป้าเนี่ย ไม่น่าเกินสองร้อยนะ
ใครบอกในซองเนี้ยป้าใส่มาเป็นแสนต่างหาก
นี่คุณทำอะไร
ก็ตักข้าวไปให้ป้าไงคะ
ไม่ต้อง ของป้าคุณอยู่นี่ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับเชิญด้านในเลยครับ
ยินดีด้วยค่ะ
อ้าว
ยินดีด้วยนะแก มีความสุขมากๆนะ
ด้านในเลยไหม เฮ้ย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 หยุดหยุด เข้าไม่ได้
เอ้าทำไมล่ะ
นี่มันงานแต่งฉัน ฉันเชิญแค่ญาติๆของฉันมา แล้วแกเป็นใครมาจากไหนเนี่ย
ป้าก็เป็นญาติเจ้าสาวป้าจะมาอวยพรให้เจ้าบิวมัน
เดี๋ยวนะ บิลเขาบอกฉันว่าพ่อแม่เขาเสียไปแล้วนี่ แล้วเขาก็ยังบอกด้วยว่าเขาไม่มีญาติที่ไหนเลย ดูจากการแต่งตัวแล้วเนี่ย ไม่น่าใช่ญาติบิลจริงๆหรอก
ป้าพูดจริงๆป้าเป็นญาติของบิวจริงๆ
ขอโทษที่เข้าห้องน้ำนานนะคะเบ ป้า
บิวเอ็งมาก็ดีแล้วเอ็งบอกเจ้าบ่าวเอ็งไปสิว่าป้าน่ะเป็นญาติของเอ็ง
เออ
บิล ป้าคนนี้เป็นญาติของคุณเหรอ ไหนคุณบอกว่าไม่มีญาติไง
เอาบิว นี่ซองของป้านะเอ็งเก็บไว้เป็นฝันถุง
ป้า ป้าเก็บซองของป้าไปเถอะนะ เอาเงินเนี่ยไปหาเสื้อผ้าดีๆใส่ ถ้าแต่งตัวแบบนี้ไม่ให้เข้า บิล คุณบอกให้ป้าคุณไปได้แล้ว คุณก็รู้ว่าวันนี้ผมเชิญคนใหญ่คนโตมา
ไอ้คนใหญ่คนโตที่เอ็งว่าเนี่ย มันใส่ซองให้เอ็งคนละเท่าไหร่วะ
ป้าแต่อยากรู้ไปทำไมอะ รู้ไปก็ไม่มีปัญญาใส่ซองได้เยอะเท่าเขาหรอก
ไอ้ที่ว่าเยอะน่ะมันเท่าไหร่กันวะ
อย่างต่ำเนี่ย ก็สองสามพัน แต่ถ้าอย่างมากก็เป็นหมื่น แต่อย่างป้าเนี่ย ไม่น่าเกินสองร้อยนะ
ใครบอกในซองเนี้ยป้าใส่มาเป็นแสนต่างหาก
<laughs> หมอละป้าทำงานบ้าอะไรใส่ซองเป็นแสนเนี่ย
คนเก็บขยะแล้วไงวะ
บิว คุณมีญาติเป็นคนเก็บขยะ ป้ากลับไปเลยนะ เอาซองของป้ากลับไปด้วย คนเก็บขยะบ้าอะไรใส่ซองเป็นแสนเนี่ย
แหม ดูถูกกันขนาดเนี้ย งั้นถ่างตาดูให้ดี เป็นไงล่ะ เชื่อแล้วยัง
ป้า ป้าไปเอาเงินจากไหนเยอะขนาดนี้มาใส่ซองให้ฉันอะ
ป้าจะเอามาจากไหนมันก็ไม่สำคัญหรอก ถึงยังไงเจ้าบ่าวของเองก็ไม่อยากได้ซองของป้าอยู่ดี แถมยังไม่ให้ป้าเข้างานอีก งั้นป้าขอตัวกลับแล้ว ขอให้เองมีความสุขมากๆนะบิว
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับป้า อย่าเพิ่งไปครับ แหมแค่ล้อเล่นนิดหน่อยเองใครจะไปไล่ญาติเจ้าสาวได้ลงคอล่ะครับ เชิญด้านในเลยครับ
เบคะ
บิวคุณยืนอึ้งอยู่ทำไมอ่ะรีบรับซองจากป้าไปสิป้าเขาสั่งหามาให้นะ ป้าจ๊ะ ขอบคุณป้ามากๆเลยนะครับที่ให้ตั้งเป็นแสนนะ <laughs> สำหรับซองเนี่ย รับซองจากป้าไปดิ แล้วก็พาป้าไปข้างในด้วย
เชิญข้างในจ้ะป้า
บิว ในงานมีอะไรกินบ้างเหรอ ป้ายังไม่ได้กินอะไรมาตั้งแต่เช้าอ่ะ หิวมากเลย
ป้าหิวเหรอจ๊ะ งั้นเดี๋ยวหนูไปเอาอาหารมาให้นะ
ได้จ้ะ งั้นป้านั่งรอตรงนี้นะ
ไม่ได้ ป้าจะนั่งตรงนี้ไม่ได้ ผมจะหาที่ที่มันเหมาะกับป้าให้เอง บิวเดี๋ยวผมจัดการเอง
ค่ะ
ป้ากินข้าวในนี้นะ
นี่มันในครัวนะ ทำไมไม่ให้ป้านั่งร่วมกับแขกข้างนอกเขาล่ะ
โหป้า นี่ป้ายังจะมาถามอีกเหรอแต่งตัวแบบนี้ฉันสองคนได้เข้ามาในงานมันก็ดีแค่ไหนแล้วและยังมีหน้าอยากไปกินร่วมงานโต๊ะเดียวกับแขกอีก มันก็เสียบรรยากาศงานแต่งหมดอะดิ ถ้าไม่อายเนี่ยก็เห็นแกบิวมันบ้างมันอาย อยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวให้บิวมันเอาข้าวมาให้ บิว นี่คุณทำอะไร
ก็ตักข้าวไปให้ป้าไงคะ
ไม่ต้อง ของป้าคุณอยู่นี่
เบคะนั่นคุณจะทำอะไรอ่ะ
เนี่ยของป้าคุณ กินเสร็จเนี่ยก็รีบไล่มันออกไปได้แล้ว
แต่นี่มันอาหารเหลือนะคะ
มันก็เหมาะกับป้าคุณอยู่แล้วนี่ คนเก็บขยะอย่างมันเนี่ย ให้เข้ามาในงานมันก็อายคนอื่นเขามากขนาดไหนแล้ว นี่ถ้าไม่นับว่าใส่ซองเป็นแสนเนี่ย ไม่ให้เข้ามาเหยียบที่นี่หรอกนะ ไป ทำตามที่ฉันบอก
ป้ากินอิ่มอ่ะก็กลับไปเลยนะไม่ต้องอยู่จนเสร็จพิธีหรอก
ทำไมล่ะ
ก็แขกที่แฟนฉันเชิญมาเขาเป็นไฮโซทั้งนั้นอ่ะฉันไม่อยากอายขายขี้หน้าคนอื่นเขาอ่ะป้าป้าเห็นกันหน้าฉันเถอะ
จ้ะก็ได้
พร้อมนะครับหนึ่งสองสามอ่าเปลี่ยนท่าโพสหน่อยยิ้มยิ้มกันหน่อยฮะเจ้าบ่าวเจ้าสาวหนึ่งสองสามอ่าขอมุมนี้บ้างนะฮะพร้อมนะครับหนึ่งสองสามมองกล้องนะยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยคนนั้นเอามาครับหนึ่งสองสามโอเคผมขอมุมนู้นอีกมุมหนึ่งนะฮะ หนึ่งสองสาม โอเคครับสวยงาม มาขออีกรูปหนึ่งเป็นรูปไฮไลท์เลยมาหนึ่ง
ครับ
หนึ่งสองสาม โอเคครับ มาขอตรงกลางทีหนึ่งหนึ่งสองสาม โอเคครับผมครับ
ยินดีด้วยนะครับคุณเบย์
ขอบคุณมากครับบอส เดี๋ยวเชิญไปทานข้าวด้านในได้เลยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะออกไปดื่มกับเพื่อนๆนะ น่าจะกลับเช้าอะ
อ๋อ ดีเลยค่ะ ฉันก็ยังรู้จักเพื่อนของคุณไม่ครบเลยอ่ะ คุณรอฉันแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวฉันขอเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแล้วฉันไปด้วย
ใครบอกว่าผมจะให้คุณไปด้วย คุณอยู่นี่แหละไม่ต้องไป
ทำไมล่ะคะ ฉันอยากไปนี่คะ
ไม่ได้ แค่นี้เนี่ย ผมก็ไม่รู้จะตอบคำถามเพื่อนๆยังไงแล้ว เรื่องที่เจ้าสาวของผมเนี่ย พาคนเก็บขยะเข้ามาในงาน ถ้าเกิดผมพาคุณไปเนี่ย อายเพื่อนๆแย่เลย ไม่ต้องไป อยู่นี่แหละ เดี๋ยวคุณรออยู่ในรถนี่แหละ ไม่ต้องไป ผมจะเอากระเช้าเนี่ยไปขอบคุณผู้ใหญ่ที่เขามางานแต่งเราสักหน่อย
อ่ะ ฉันไปด้วยนะคะ ฉันก็อยากขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยเหมือนกันอะ
ไม่ได้ ผู้ใหญ่ที่ผมรู้จักเนี่ย มีแต่นักธุรกิจ มีหน้ามีตาในสังคม ผมไม่อยากตอบคำถาม ว่าทำไมถึงเอาผู้หญิงแบบคุณมาเป็นเมีย
ผู้หญิงแบบฉันมันทำไมเหรอคะ
ก็ผู้หญิงที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้าแบบคุณไง คุณน่ะไม่ได้มาจากตระกูลผู้ดีแบบผม ผมไม่อยากจะพูดตรงๆหรอกนะ แต่คุณควรสำนึกไว้บ้าง ว่าคุณมีทุกวันนี้ได้เพราะใคร เวลาผมสั่งผมบอกอะไรอ่ะคุณต้องเชื่อผมสิ ลงมา
อะไรอะคะเบ
คุณก็กลับบ้านเองนะ วันนี้ผมจะต้องขับรถไปส่งผู้ใหญ่อะ
ฮะ
ไม่ต้องถามอะไรมาก แล้วก็เลิกพูดมากได้ละ
เอาแล้วทำไมเราไม่ไปส่งผู้ใหญ่ด้วยกันอะคะ
จะบ้าเหรอบิว ผมให้คุณระดับคุณเนี่ยนั่งรถร่วมไปกับนักธุรกิจไม่ได้หรอกนะ อายเขาแย่เลย
คำก็อาย สองคำก็อาย มีฉันเป็นเมียมันน่าอายขนาดนั้นเลยเหรอคะ
นี่บิว อย่ามาดราม่าได้ไหมฮะ หัดรู้จักที่ของตัวเองสักบ้างนะว่าควรอยู่ตรงไหน ไว้คุณมีหน้ามีตาในสังคมเมื่อไหร่เนี่ย ค่อยมาดราม่าใส่เข้าใจไหม
เบคะร้านอาหารร้านนี้น่ากินมากเลยอ่ะคุณพาฉันไปหน่อยได้ไหมคะ
คุณจะให้ผมพาคุณไปนั่งกินร้านอาหารหรูๆแบบนี้เหรอ เกิดไฮโซคนอื่นเนี่ยเขาจำผมได้ขึ้นมาทำไง
ไปกินข้าวกับเมียมันแปลกตรงไหนอะคะแล้วทำไมคุณต้องกลัวคนอื่นเห็นด้วยอะ
ไม่แปลกหรอกแต่มันน่าอาย ผมอายคนอื่นอายเพื่อนๆรู้ไหมว่าเพื่อนๆผมเนี่ยมีเมียเป็นไฮโซด้วยกันทั้งนั้นน่ะ
แล้วไงคะถึงฉันจะไม่ใช่ไฮโซแต่ฉันก็มีการศึกษามีความรู้มีความสามารถเหมือนกันอะ
ไม่เหมือน ต่อให้คุณจะเรียนจบสูงขนาดไหนเนี่ยอย่าลืมนะ ว่าคุณก็เป็นได้แค่ไอ้หลานคนเก็บขยะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่นี่หรือว่าที่ไหน คุณก็มาจากกองขยะ
เบ มันน่าอายมากเลยเหรอคะที่คุณมีฉันเป็นภรรยา
เออ มันน่าอาย คุณโชคดีแค่ไหนล่ะที่ผมยอมแต่งงานกับคุณด้วย จะเรียกร้องอะไรเนี่ยก็ต้องหัดดูตัวเองซะบ้างนะ ว่ามีอะไรที่น่าภาคภูมิใจบ้างไหม ฮะมาชวนทะเลาะแบบนี้เนี่ย นุ่น ไปซักผ้าล้างจานถูพื้นนุ่นไปมันเป็นหน้าที่คุณ
บิว ไม่เป็นไรนะ พ่อเองอ่ะเข้าไปดีแล้ว
ป้า หนูจะทำยังไงดีอะหนูไม่เหลือใครแล้วอะป้า
ใครบอกว่าเองไม่เหลือใคร เองยังมีป้าอยู่ทั้งคน เองไม่ต้องห่วงนะ ป้าจะดูแลเองต่อจากพ่อเอง ถึงป้าจะเป็นคนเก็บขยะ ป้าก็จะส่งเองเรียนจบมหาลัยให้ได้
ป้า
บิว
ป้า ป้ามาทำไมที่นี่เนี่ย เดี๋ยวก็มีคนมาเห็นหรอก
ป้าเอาเงินมาให้เองจ่ายค่าเทอม
ขอบคุณนะป้า ฉันว่าป้ารีบกลับไปเถอะ ฉันไม่อยากให้เพื่อนที่คณะฉันเห็นน่ะว่าฉันมีป้าเป็นคนเก็บขยะ ฉันอายเขา
ก็ได้จ้ะ ถ้างั้นป้าไม่รบกวนแล้วนะ
รีบไปสิป้า ป้ากินอิ่มอ่ะก็กลับไปเลยนะ ไม่ต้องอยู่จนเสร็จพิธีหรอก
ทำไมล่ะ
ก็แขกที่แฟนฉันเชิญมา เขาเป็นไฮโซทั้งนั้นอ่ะ ฉันไม่อยากอายขายขี้หน้าคนอื่นเขาอะป้า ป้าเห็นแก่หน้าฉันเถอะ
จ้ะ ก็ได้
โอเคผมขอมุมนู้นอีกมุมหนึ่งนะฮะ หนึ่งสองสาม โอเคครับสวยงาม มาขออีกรูปหนึ่งเป็นรูปไฮไลท์เลยมาหนึ่ง หนึ่งสองสาม
ป้า หนูขอโทษนะหนูขอโทษนะ ป้าจ๋า
บิว เกิดอะไรขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้น
ป้าจ๋า หนูขอโทษนะป้าสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่หนูทำให้ป้าเสียใจอะตอนนี้หนูรู้แล้วว่า ป้าคือคนที่รักแล้วก็หวังดีกับหนูมากที่สุดอะ
บิว ไหนเล่าให้ป้าฟังสิมันเกิดอะไรขึ้น
หนูทนอยู่กับผู้ชายคนนั้นไม่ไหวแล้วอะป้า
แล้วเองหนีผัวเองมาแบบเนี้ยเขาไม่ห่วงเองแย่เหรอ
หนูไม่สนใจหรอกนะว่าเขาจะคิดหรือว่าเขาจะรู้สึกยังไงอะ แต่ เขาไม่เคยภูมิใจเลยสักครั้งอะที่ได้หนูเป็นเมีย เขาอายที่ต้องพาหนูออกไปเจอคนข้างนอกเขาพูดจาดูถูกสารพัด หนูทนไม่ไหวแล้วอะถ้าผู้หญิงคนไหนทนได้ก็ทนไปเถอะป้า
โถไม่เป็นไรนะบิวแค่ผู้ชายคนเดียวเดี๋ยวเราก็อาจจะไปเจอคนที่ดีๆกว่านี้ก็ได้
ป้าจ๊ะหนูเอาทรัพย์สินที่หนูมีทั้งหมดอะ ไปขายแล้วก็เอาเงินมาคืนป้าจ้ะ
บิวเอามาคืนป้าทำไม ป้าให้เองแล้วป้าไม่เอาคืนหรอก
ป้ารับคืนไปเถอะนะ หนูทำไม่ดีกับป้าไว้ตั้งเยอะตั้งแยะหนูไม่คู่ควรที่จะได้รับความเมตตาจากป้าเลยด้วยซ้ำอะ
บิว อย่าพูดแบบนั้นป้าไม่เคยโกรธเองเลยนะ ทุกอย่างที่ป้าทำให้อ่ะป้าเต็มใจทำขอแค่ให้หลานป้ามีความสุขก็พอ
ป้า หนูขอโทษนะจ๊ะป้า ต่อไปเนี้ยหนูจะรักแล้วก็เคารพป้าหนูจะไม่อายที่มีป้าเป็นคนเก็บขยะ เพราะมีป้าหนูถึงมีวันนี้ ต่อไปนี้หนูจะกลับมาดูแลป้าเองนะจ๊ะ
จ้ะ
มาค่ะเดี๋ยวหนูช่วย
ไป มากระเป๋าเดี๋ยวป้าเออเอาขึ้นได้เลยลูก ไปไปกลับบ้านกันเถอะลูก